โอเคเนี่ยครับ
นี่
เป็นลายยักษ์นะครับ เนี่ยข้างหน้า
เป็นลายยักษ์ประมาณสามยักษ์นะเหมือนสามหัวนะแล้วตรงแขนก็มียักษ์อยู่นะแล้วข้างหลังก็จะเป็นยักษ์ตัวใหญ่ที่สุด
ยักษ์ตัวใหญ่ก็สวยอยู่ครับเนี่ย สวยอยู่นะ
เข้ากับกางเกงยากูซ่าดีนะครับ
อืม
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับช่อง Filter Gaming ครับวันนี้เกม Free Fire วันนี้เกม Free Fire
Free Fire นะครับ อัปเดตเข้ามาใหม่หลายอย่างเลยนะครับ
ไหม ใช่แล้วตัวละคร
อย่างภาพพื้นหลังก็อัปเดตมาใหม่นะครับเนี่ย อย่างสวยงามเลย
แล้วทุกคนดูนะครับถ้า Booyah มันจะเป็นมันจะสีแบบนี้ แล้วบอลก็จะเป็นสีแบบนี้ฮาร์ดโทเค็นก็จะเป็นสีแบบนี้นะ
ก็คือทุกคนก็คงได้เห็นกันแล้วนะครับ ว่ามีอัปเดตมาหลายอย่าง
แต่เมื่อวาน
เริ่มตั้งแต่นี่ท่าต่อยก่อนเลยนี่
นี่ดูนะตัวคนดูท่าตัวนะเป็นแบบต่อย จุ๊บจุ๊บจุ๊บแบบนี้นะ
ต่อยเท่ขึ้นนะครับ ต่อยกระชับขึ้น
แต่ว่าดาบมันเหมือนเดิมนะท่าดาบมันเหมือนเดิมนะ
แล้วก็คือตรงท่านี่คมชัดขึ้นนะครับทำให้คมชัด
ใช่แล้ว
นี่
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมีมีตัวละคร
ตัวละครถ้าเราไปดูตัวละคร เพิ่มมาสองตัวนะครับ
The crescendo of the track.
นี่
เพิ่มเลือดตัวอันนี้เพิ่มเลือดส่วนนี้สามารถชุบตัวเองด้วย
อืม
แต่ผมชอบเสียตัวนี้มากทุกคนอีซี่หรือต้อยหลีเลยเนี่ยแต่เคก็อยู่กับเขานะอาล็อกก็อยู่กับเขาด้วยนะ เพราะว่าเป็นนักร้องเพลงด้วยกันเลย ถ้าเรากดไปตัวไหนมันจะกดท่าทางของตัวเองเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเราต้องรอก่อนถึงตัวมันจะกดแต่อันนี้อัปเดตใหม่มันจะกดท่าเลยถ้าเรากดไปตัวไหนเห็นไหมเห็นไหมดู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  เห็นไหมเห็นมันจะกด
Let's go full throttle.
I bring you the truth.
ตัวละครนี่มันจะถ้าเรากดประตูไหนมันจะกดท่าทางตัวเองด้วยมีนะแต่ปกติเนี่ยแต่ถ้าจะเป็นปกติอ่ะต้องรอสักแป๊บนึงถึงมันจะกดนะแต่นี่กดได้เลย
ก็คือท่าทางมาเร็วขึ้นเหรอ
ใช่คือเรากดไปตัวละครไหนมันแหนไหม อย่างเช่นถ้ากดมาตัวละครเนี่ยมาท่าเต้นมันมาในมาโลเรา
อืม
อ่ะกดถ้าโคโน่มันต้องรอแป๊บนึงแต่นี่มันกดเลย
อืมอ่ะลองให้ดูได้หลายตัว
เนี่ยทุกคนมันจะกดเร็วขึ้นนะนี่
É hora do show.
อ่ะเราก็กดเร็วขึ้นเลย
อืม คือท่ามาเร็วขึ้น
โจเซฟมาเร็วขึ้น เหรียญจากเหรียญเป็นปืนใช่ไหม
หน้าหลักก็เปลี่ยนแปลงนะครับนี่
ครับ
เอาปุ่มเริ่มเกมเอาไว้ข้างล่าง แล้วก็เอาโหมดเอาไว้ข้างล่างนะครับ
ใช่แล้ว เมื่อวานน่ะตอนที่ผมยังไม่อัดคลิปทุกคนผมกดท่าทางไม่ดูผมไม่รู้กดท่าทางไหนนะ
มันกดตรงไหน
ก็กดตรงตัวเหมือนเดิมแต่เมื่อวานก็ไม่รู้ว่ามันต้องกดท่าทางตรงไหน
เดี๋ยวเข้าไปดูโซนฟรีสไตล์นะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
นี่หน้าเรา
นี่นะครับ สองตัวนี่แหละที่เป็นตัวละครใหม่
แล้วก็มี ให้ฝึกระเบิดด้วยนะคนทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะพาไปฝึกระเบิดกัน
นี่มีด่านนี้เพิ่มมาเนี่ย ด่านฝึกระเบิด
เดี๋ยวผมจะฝึกระเบิดให้ดูนะมีเป้าหลายอันไว้ให้เราลอง มาเลยปาระเบิดไปเลยปาระเบิดไปอันนี้ไปสองลูกกันอันนี้ไปสองลูกอันนี้ก็ไปอันนั้นก็ไป ไปซะไปซะคว้างไปมั่วๆคว้างไปมั่วอย่างนั้นแหละคว้างไปคว้างไปอันนี้สามอันโอ้โห damage โคตรรัว อืมหมดแล้ว
โอเค ก็ประมาณนี้ด่านฝึกระเบิด
เนี่ยทุกคนมีปืนใหม่
นี่มีปืนใหม่ปืนอะไร เอ ซี แปดศูนย์
ใช่แล้ว
แล้วก็ปืนที่โดน nerf ก็คือ
ซองครัวของเรานั่นเอง
ทั้งซองควงนะครับโดน nerf ไป
ใช่แล้วก็เสียดายนะ
ก็เดี๋ยวลองไปเล่นกันดูนะว่ามัน nerf มากน้อยขนาดไหนนะครับ
นี่ทุกคนดู damage สิบแปดอะ ของแต่ก็ไม่มีอะไรเพิ่มนะแต่มันมีหลังนึงที่เพิ่มนะ เนี่ยทุกคนเห็นที่สูงไหมที่สูงมันเปลี่ยนไปนะที่สูงมันเปลี่ยนไป ของ
ของแต่งยังไม่เพิ่มเหรอ
มีอยู่ของแต่อันนึงแต่มันต้องเข้าไม่ เอ็ม โฟร์ แต่มันดูในนี้ไม่ได้มันต้องไปในชีวิตจริง
โอเคก็มีเพิ่มเข้าแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปลอง damage ปืนใหม่ให้ดู
นี่นะอัน
เอซี แปดศูนย์
อันนี้ก็หกเจ็ดนะแต่นัดต่อไปไม่ใช่นะนัดต่อไปหกเมื่อกี้หนึ่งร้อยแปด
ถ้าเรายิงสองนัดติด นัดนัดที่สอง damage จะเพิ่มขึ้น
นัดแรกไม่เป็นไรแต่นัดที่สองตายแน่นอน
โอเคต่อไปไปกิจกรรมของเราครับ
เนี่ย top up
Top up รอยสักดำครับประทับหน้าอก
โอ้โหผมรู้ว่าเกาะดำแล้วเนี่ย
วันที่ ห้าสิงหาครับ ถึงวันที่แปดสิงหานะครับสามวันนะครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวจะมีข่าวดีจะมาบอกทุกคนอยู่สองเรื่องนะ
แค่เติมเงินเก้าสิบเก้าเพชร
สองร้อยเก้าสิบเก้าครับ
ถ้าเติมสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
ก็ได้ไปเลยถ้าใครอยาก
พิมพ์เขียวชุดนินจาด้วยนะครับ
ใช่แล้วถ้าใครอยากเอาแต่สักก็เติมแค่หนึ่งร้อยก็พอนะครับ
โอเค
เอาเลยนะ
นี่เป็นสักดำนะ แต่มีข่าวดีนะครับสักทองนะครับจะมาวันที่แปดสิงหานะครับ
นะครับแล้วก็เอ็กแปดอัพเบลตมาแล้วก็กอดทองตมานะครับ
ที เอ็ม ประกาศมาแล้วนะครับมาแน่นอน
ใช่แล้วมัน
โอเคเตรียมเงินรอเลยครับเสียได้เสียตังค์แน่เลยเอารับอันนี้เกาะดำไปก่อนโอเค
มีแต่คนเรียกร้องอยู่นะ
แล้วก็รับ
พิมพ์เขียวโอเค นี่ครับทุกคนเราใส่ทันทีเลย เฮ้ยจะอยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่มันก็เข้ากับกางเกงยาโกซ่าอยู่นะเนี่ย
ใช่ ก็บอกแล้วไงมันใส่กับอันไหนมันก็เข้ากันไปหมดแหละ
แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับในตู้ Lucky Royale
นี่นะครับ
คือชุดผู้หญิงนะครับชุดแฟชั่นใหม่ Imperial Marika นะครับในตู้ Gold Royal นะครับ
อันนี้สำหรับสายฟรีนะถ้าใครเล่นชอบเจตัวโคผู้หญิงนะมันเหมือนชุดแต่งงานเลยอะ
ก็ตั้งแต่วันที่ห้าสิงหาเป็นต้นไปนะครับตู้นี้อยู่นานนะอยู่ห้าสิบห้าวันเลย
หากว่าทั้งบนนะ นี่
โอเคเนี่ยครับเป็นลายยักษ์นะครับเนี่ยข้างหน้า
เป็นลายยักษ์ประมาณสามยักษ์นะมันสามหัวนะแล้วตรงแขนก็มียักษ์อยู่นะแล้วข้างหลังก็จะเป็นยักษ์ตัวใหญ่ที่สุด
ยักษ์ตัวใหญ่ก็สวยอยู่ครับเนี่ยสวยอยู่นะ
เข้ากับกางเกงยากูซ่าดีนะครับ
อืม ไป โอเค เดี๋ยวเราไปลงแรงกันครับ โชว์รอยสักไทยกัน มาลดระยะ ลด damage ถ้าลดอัตรา
นี่ครับคนเดี๋ยวผมจะมาหาดูนะแล้วถ้าเริ่มเกมมาเราก็ได้ถือนี้แล้วก็
อัตราการรัว โอ้โห หน้ารอก็สวยนะครับโอ้ย
นี่เราก็ดูเห็นไหมร้านหลังก็มีเคกับไอ้พวกนี้แล้วพวกนี้มันมาจากไหน เฮ้ยทุกคนอันนี้เขามีที่สีแดงแล้วก็นี่เป็นชื่อสีฟ้านะ
มีของเล่นใหม่ด้วย อื
นี่อ่ะผมเพิ่งรู้เนี่ยเคเคก็เป็นนักร้องเพลงโอ้โหเพิ่งจะรู้
ม
อะล็อกเอาอะล็อกหายอ๋อนี่ไงอะล็อก แล้วก็พระเอกของเราสองคนนี้นะ
โอ้ยรอยสักนี้ก็สวยนะเนี่ยรอยสักไทย ใครชอบรอยสักไทยนะ
มานี่น้อยตู่มันเข้าไปไม่ได้จ้ะอยากจะ
นี่ตัวละครใหม่ดีเจนะครับ
เฮ้ยทำไมเขาตัวใหญ่กว่าเราอีกอะตัวนั้นน่ะมันตัวใหญ่กว่าทุกคนเลยนี่เป็นชุดเอ้ยตก มาทุกคนเด็กแกก็ อืมยาทุกคนลายเครื่องบินเปลี่ยนไป ลายเครื่องบินเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนลายเครื่องบินด้วยโอ้โหเปลี่ยนหลายอย่างนะ
ไม่มีเลยหรอกเมื่อกี้เห็นตั้งสองคนเนาะ แต่หายกันหมดเลย เอ้าเริ่มเกมมาแต่แล้วหรอทำไมมันไวอย่างนี้ โอ้ทุกคนผมรู้ก็กระสุนปืนนี้มันเป็นกระสุนปืนลูกซองทุกคนดูดิกระสุนปืนมันเปลี่ยนไปอ่ะแต่ถ้าเราเก็บมันก็เป็นเหมือนเดิม แต่กระสุนปืนนี่มันเปลี่ยนไปแล้วก็มีที่ เนี่ยทุกคนเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นรูปโฟร์เฟลส แล้วก็สามารถดูได้ด้วยนะว่าเรามีกี่เหรียญนี่ ดูข้างบนนะ
นี่นะครับข้างหลัง
เป็นยักษ์ใหญ่ไฟ
ยักษ์ตัวใหญ่เลย
เป็นเหมือนหัวหน้ายักษ์นะแล้วก็มีลูกตาสองข้างนะทุกคนในลูกตาสองข้างเนี่ย
อืม
แล้วก็มือจะเป็นเหมือนเหมือนคนปกป้องหัวหน้ายักษ์นะ โอเค
โอเคกดกระเป๋าให้ดูหน่อย
แล้วทุกคนเห็นเหรียญไหมมันอยู่ด้านบนจุ๊บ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 
กดกระเป๋ามาก็เห็นเลยนะครับ มีอยู่กี่เหรียญ
เนี่ยแหละแล้วก็เอ้ยสองควง
เอาเราเล่นซอนคงนะว่ามัน nerf ไปขนาดไหนนะครับ
ถ้ามันสองนั้นไม่แตกนี่มันก็แบบเขาลูกเรือเดียวก็ปรับเกินนะ
คือมันปรับลดไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทั้งอัตราการยิง ทั้งระยะ ทั้ง damage ปรับหมดเลย
แต่มือใหม่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเอ้ยแล้วมันจะยิงแม่นขนาดไหนถ้าแล้วมันจะยิงแม่น
แม่นเท่าเดิมนะ
ถ้าความแม่นเหมือนเดิมนะ
อ่าเดี๋ยวลองเล่นให้ดูแล้วกันครับ ซองควงดูมันจะขนาดไหน
ถ้าโซควงนี่ไม่ได้นี่ไปเล่นโซงยาวดีกว่าอีก
สิบเปอร์เซ็นต์ ว่าเยอะก็เยอะมาก ไม่เยอะก็ไม่เยอะนะ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
แค่สิบเปอร์เซ็นต์เอง
ได้
ลดไม่เยอะขนาดหรอกถ้าลดเยอะขนาดนั้นโซงควงเอาออกไปเลยไหม
บางตัวไม่ถึงสิบเลยนะ แต่จำไม่ได้ เอาคร่าวๆประมาณสิบแล้วกัน
เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยเนี่ย
อ๋อติดพิษอะนะ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเตอร์จะพาไปรีวิว เอ็ม โฟร์
มันจะมีสัญลักษณ์ของแต่งนะใช่ไหม
ของแต่ง ฮะ
อ๋อถ้ามีของแต่งมันจะขึ้นสีทองเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อนี่ก็เปลี่ยนแปลงอีกอย่างนึงนะครับเนี่ยบนหน้าจอเลยตรงปืนนะครับเป็นสีทองถ้าใส่ของแต่งแล้วจะขึ้นสีทองนะครับ
ใช่แล้ว
โอเคนี่ก็เปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งอย่างนะโหอัปเดตมาหลายอย่างนะเนี่ย
โอ้โหมาดูมันรูปโฟร์เฟรสสีชม
บอลลูนก็บอลลูนลายใหม่
พู เห็นคนแฮะ เขาอยู่ทางนู้นน่ะเขาอยู่บ้านตรงนู้นน่ะเฮ้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ในโรงเรียนเหรอ
ตายไหมนะตายไหมนะเอาแตกดูไม่ได้หัวแตกไป เมื่อกี้พูดเห็นไหมคือตอนตายตอนตายอ่ะตอนเราตายอ่ะถ้าเราเข้าประตูได้อ่ะตอนประตูตายอ่ะมันจะขึ้นมาตรงนี้เลยมันจะขึ้นอยู่ข้างบนตรงสุดตรงนู้นเลย เฮ้ยแต่เต้ยชอบดีอ่ะป๊าตอนเราใส่ของแต่งแล้วมันจะมีสีทองอ่ะเต้ยชอบดีอ่ะมันเปิดทรงพลังอ่ะปืนทรงพลังอ่ะ
อืม จะได้รู้ว่าใส่ของแต่งแล้วมันเตือนไว้สถานเตือนไว้เตือนให้รู้ว่าเรา
อู้
ใส่ของแต่งเรียบร้อย
โคโน่ โอ้โหระเบิดจริงๆ อ้าวแบบนี้โดนหัวก็ช้าเลย เฮ้ยใครขับรถอ่ะ เฮ้ย โอ้โหทรงควงอัดส่งไม่แตก
ก็ยังตายอยู่เหมือนเดิมนะครับ
มันก็ไม่ได้แตกต่างในขนาดนี้แค่สิบเปอร์เซ็นต์มัน
ลดน้อยบอกแล้วยังไงก็ยังใช้ได้อยู่อย่าไปกลัวนะครับเหมือนโคโน่แหละ nerf ก็ยังใช้นะ
เหมือนโคโน่แหละ
เขาใช้อะไรเขาใช้อะไร
ฮะ ซองควงเหมือนเรา
ซองโคงเหมือนกัน
ซองม่วง
เมื่อกี้ก็เล่นไปแล้วนะมันก็พอได้อยู่นะ มัน drop แล้วแหละแต่มันก็ drop ไป ไม่เยอะขนาดนั้นนะ ถ้ายิงให้โดนก็ตายอยู่แล้ว เหนื่อยมาแล้ว
เฮ้ย
ระเบิด
โอ้โหก็ตาย นี่ซองสองนัดแตกโอ้โห
ก็สองนัดแตกนะโดนตัว
ไอ้ไปกิน เอาโดนระเบิดมันก็ช้าดิครับ อ้าวเขาไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ด้านหลังเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้สำหรับสัตว์ไทยแล้วก็พิมพ์เขียวนะครับ หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ